เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมโอ้ยเฮาเฮ็ดเลขผิดนะครับเนาะเพื่อนๆเพิ่นก็คอมเมนต์มานะครับแอดก็งงอยู่คือกันเอานะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาแก้ให้เพื่อนๆนะครับเนาะก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับเฮาบวกผิดนะครับเพื่อนๆบวกบวกผิดเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับ แสนบวกร้อยนะครับเนาะโอ้ยสั่งเป็นเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้นะครับเนาะนี่นะครับตัวนี้นะครับในสูตรที่หนึ่งที่เฮาบวกผิดนะครับ โอ้เสียหายเลยนะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับมันต้องบวกร้อยนะครับเนาะเจ็ดต้องบวกสองนะครับโอ้ยนะครับเดี๋ยวเราสิมาแจ้งให้เพื่อนๆเนาะนะครับ บวกผิดนะครับ นะครับเนาะต้องบวกร้อยนะครับ แสนบวกร้อยนะครับเนาะตัวนี้บวกร้อยนะครับนี่นะครับเนาะ เอานะครับมันต้องขีดพร้อมนะครับเพราะขีดมันบอชัดเจนนะครับต้องขีดพร้อมนะครับเดี๋ยวเราสิมาบวกกันใหม่นะครับเนาะบวกแล้วก็จะได้เก้านะครับเจ็ดบวกสองนะครับจะเป็นเก้านะครับตัวนี้เนาะเป็นเก้านะครับ ถ้าได้เก้านะครับก็จะได้ตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับเนาะเก้าศูนย์สองสามหกนะครับเก้าศูนย์สองสามหกนะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวเขาสิลบนะครับ นะครับเนาะสูตรที่หนึ่งเนี่ยสูตรเด็ดเลยนะครับเนาะโอ้ผิดไปได้จังไดเนาะสูตรเด็ดเลยนะครับในสูตรที่หนึ่งนี้ได้ไปที่เก้าศูนย์ สองสามหกนะครับ เก้านะครับศูนย์ นะครับสองนะครับสาม หก นะครับแอดไปทรงสการเพิ่งสิมานะครับเนาะเพราะว่าเมื่อนี้มีมีคนตายนะครับเนาะก็เลยได้ไปทรงสการนะครับเนาะเพิ่งสิมานะครับ กับเพื่อนๆมันก็คอมเมนต์มาก็อ่านคอมเมนต์อยู่เอ๊ะตัวใดตัวใดตัวใดอยู่นะครับเนาะเอานะครับคุณสุภาพรเพิ่นก็ได้แคปหน้าจอแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งโอ้ผิดจริงๆนะครับเนาะตัวนี้นะครับผิดเลยนะครับสูตรที่หนึ่งนี่แสนบวกร้อยถูกแล้วนะครับแสนบวกร้อยเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่แสนบวกร้อยไม่ใช่เหรอว่าซั่นเอาแสนบวกร้อยเอ๊ะตัวไหนตัวใดก็ยังงงอยู่นะครับเนาะนะครับสารเพิ่มเบิกไปตัวทีตัวเดียนนะครับเลขสองตัวยังผิดอยู่นะครับเอาแก้ให้เพื่อนๆไปเรียบร้อยนะครับได้เก้าศูนย์สองสามหกเอานะครับในสูตรที่สองนะครับเนาะสำหรับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองตัวนี้นะครับใส่ใส่เลข ทั้งหกตัวนี้บวกกันเลยนะครับเนาะนะครับสำหรับสูตรตัวนี้นะครับสูตรที่สองเนาะนะครับใส่เลขทั้งหกตัวนี้บวกกันเลยนะครับเจ็ด สาม เจ็ด สอง ศูนย์ หกนี่บวกกันทั้งหมดเลยนะครับก็สิเป็นเจ็ดบวกสามก็สิเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็สิได้เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าบวกศูนย์เป็นเก้าบวกหกเป็นห้านะครับเนาะได้ห้าแล้วก็บวกหนึ่งเป็นหกแล้วก็บวกสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกสองเป็นศูนย์ บวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกสองนะครับเป็นสองนะครับเนาะก็จะบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะครับนะก็สิเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็สิได้ออกมาเป็นตัวนี้ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สองเอาห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สองนะครับแล้วก็สูตรที่หนึ่งอ่าสูตรที่หนึ่งในเก้าศูนย์สองสามหกเดี๋ยวเราสิเทียบใหม่นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราสิเทียบใหม่นะครับเนาะเทียบใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะเทียบใหม่โอ้ยนะครับขอโทษเพื่อนๆหลายๆนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเทียบใหม่เนาะนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับเนาะสูตรเด็ดเลยสูตรที่หนึ่งได้ไปที่เก้านะครับเนาะ เก้า ศูนย์ สอง สามแล้วก็หกนะครับ นะครับเนาะ สำหรับสูตรที่สอง ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า หก แปด เก้าศูนย์ สองเอาบานที่นี่นะครับเนาะมันก็จะชนกันไปหลายตัวอยู่นะครับมีเก้าเนาะมีเก้า มีเก้านะครับแล้วก็มีศูนย์นะครับมีศูนย์ แล้วก็มี สอง นะครับมีสอง นะครับมีสอง มีเก้าศูนย์สองแล้วก็มีหกด้วยนะครับมีหก นะครับมีหก นี่นะครับชนกันไปถึงสี่ตัวเลยนะครับเนาะก็จะได้ไปที่เก้าศูนย์สองนะครับเก้าศูนย์สองหกนะครับ เก้านะครับเนาะ เก้า ศูนย์ สองหกได้สี่แต้มนะครับถ้าได้สี่แต้มแบบนี้นะครับมันก็จะได้สี่สิบคู่นะครับสี่สิบคู่นะครับ เพราะว่ามันแต้มละสิบคู่นะครับเนาะนะครับแต้มละสิบคู่เดี๋ยวเราสิมาอ่าเลี่ยงแต้มลองเบิ่งนะครับเนาะเลี่ยงแต้มลองดูนะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเป็นเพื่อนใหม่นะครับก็คือสีได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับเนาะเพราะว่ามันมีทั้งหมดสี่แต้มนะครับสี่แต้มก็ได้สี่สิบชุดนะครับสี่สิบชุดเนาะนะครับสี่สิบชุดตัวนี้นะครับแต้มเก้าแต้มศูนย์ แต้มสองแต้มหกนะครับเนาะได้สี่แต้มนะครับชนกันสี่แต้มเลยในงวดนี้นะครับนะครับเดี๋ยวเราสิแก้สถิตินะครับตัวนี้เนาะเก้าศูนย์สองสามหกนะครับตัวนี้เนาะ นะครับก็จะได้ไปที่เก้านะครับ เก้า ศูนย์ สอง สามหกนะครับ มันก็จะชนกันไปสี่ตัวเลยนะครับเนาะ นะครับ นะครับเนาะก็จะชนกันไปที่เก้า นะครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง สองแล้วก็หก นะครับแล้วก็หก นะครับก็จะได้ไปที่ เก้าศูนย์สองหกนะครับเก้า ศูนย์ สองหกนะครับ ทุกงวดนะครับมันก็จะชนกันสองตัวหรือสามตัวนะครับงวดที่แรกนี่ก็ชนไปถึงห้าตัวเลยนะครับชนกันไปถึงห้าตัวนะครับแล้วก็ชนสาม สาม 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 สามมาเรื่อยๆมางวดล่าสุดนี่ชนสองนะครับ เก้าแต้มนี่ก็เจ็ดสองก็มาเก้าแต้มเนาะงวดนี้ชนสี่ตัวสี่ตัวนะครับเข้าจับไปที่สี่ตัวนะครับสี่ตัวนี้นะครับเนาะสำหรับในแต้มนะครับแล้ววานที่นี่นะครับเนาะเข้ากับสีมาเบิงเลขเด่นนะครับเลขเด่นนะครับเลขเด่นนี่ใช้สูตรที่หกนะครับใช้สูตรที่หก นะครับสูตรที่หกนะครับคือตัวนี้เนาะสูตรที่หกนะครับสูตรที่หกในการประมวลผลนะครับก็ใช้เลขทั้งหมดหกตัวนี้เลยนะครับใช้เลขหกตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยบวกกันเลยนะครับเนาะนะครับบวกกันทั้งหมดแล้วได้เลขห้านะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับแล้วก็บวกสองบวกสองนะครับหกบวกสองเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์ได้ห้าหกแปดศูนย์ในเลขเด่นตัวนี้หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะครับเพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่เดินดีมากๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเนาะในตัวนี้ตัวไหนจะติดแต้มบ้างนะครับห้าหกแปดศูนย์นะครับ นะครับห้าหกแปดศูนย์ ห้า หก แปดศูนย์นะครับ กสิไปที่ติดตัวที่มีห้าหกแปดศูนย์นะครับเนาะตัวที่มีศูนย์นะครับในหลักเก้าก็จะมีเก้าศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งแปดติดแปดนะครับหนึ่งแปดติดแปด นะครับสองเจ็ดไม่มีสองไม่มีเจ็ดสามหกมีติดหกนะครับสามหก นะครับแล้วก็สี่ห้าก็ติดห้านะครับติดห้าห้าสี่ก็ติดห้านะครับ หกสามติดหก เจ็ดสองไม่ติดนะครับเนาะแปดหนึ่งติดแปดนะครับเก้าศูนย์ติดศูนย์นะครับ ติดศูนย์นะครับตัวนี้เนาะติดศูนย์แล้วก็หลักศูนย์นะครับหลักศูนย์ก็จะมีศูนย์ศูนย์ติดศูนย์นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าไม่มีนะครับสองแปดติดแปดนะครับติดแปดสามเจ็ดไม่มีนะครับสี่หกติดหกนะครับติดหก นะครับห้าห้าติดห้านะครับ อ่าหกสี่ติดหก เจ็ดสามไม่มีเจ็ดนะครับไม่มีเจ็ดไม่มีสามเนาะเจ็ดสามแล้วก็แปดสองก็ติดแปดนะครับติดแปดนะครับเก้าหนึ่งก็ไม่มีนะครับเนาะไม่มีเก้าไม่มีหนึ่งนะครับหลักสองนะครับเนาะอ่าแต้มสองก็จะศูนย์สองก็ติดศูนย์นะครับติดศูนย์หนึ่งหนึ่งไม่มีสองศูนย์ก็ติดศูนย์นะครับ สามเก้าไม่มีนะครับเนาะไม่มีสามไม่มีเก้านะครับแล้วก็สี่แปดติดแปดนะครับติดแปด ห้าเจ็ดติดห้านะครับ หกหกก็ติดหกนะครับ เจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าติดห้านะครับติดห้าเนาะเจ็ดห้าติดห้า แปดสี่ติดแปด เก้าสามไม่มีนะครับไม่มีเก้าไม่มีสามเนาะนะครับต่อไปแต้มหกนะครับต่อไปแต้มหกนะครับ แต้มหกนี่ศูนย์หกก็ติดหกนะครับ หนึ่งห้าติดห้านะครับ สองสี่ไม่มีนะครับเนาะนะครับแล้วก็สามสามไม่มีนะครับไม่มีเลขสามเนาะสี่สองไม่มีนะครับห้าหนึ่งก็ติดห้านะครับห้าหนึ่งติดห้า หกศูนย์ติดหกติดศูนย์เนาะนะครับ เจ็ดเก้าไม่มีเจ็ดไม่มีเก้านะครับ แปดแปดติดแปดนะครับติดแปดเก้าเจ็ดไม่มีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเข้ากสิได้เลขไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแปดนะครับเนาะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกคู่นะครับเนาะ ยี่สิบหกคู่ยี่สิบหกคู่ตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะมีเลขกลับพร้อมเรียบร้อยนะครับเนาะในแต่ละหลักมันสิกลับพร้อมเรียบร้อยในโตนะครับถ้าไม่กลับมันจะเป็นเลขห้าคู่ถ้ากลับพร้อมมันจะเป็นเลขสิบคู่แบบนี้นะครับเนาะได้ไปที่ยี่สิบหกคู่นะครับยี่สิบหกชุดนะครับแล้วเลขเด่นของเฮานะครับเฮาสิไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนี่นะครับมันจะชนไหมในงวดนี้นะครับเนาะนะครับ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับเนาะไม่ชนนะครับสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองไม่ชนนะครับแต่ว่านะครับห้าหกเจ็ดแปดนะครับห้าหกเจ็ดแปดในเลขตัวนี้ตัวใดติดแต้มบ้างนะครับนะตัวใดติดแต้มติดเลขเด่นนะครับติดเลขเด่นนะเลขเด่นในสูตรที่หกเนาะห้าหกเจ็ดแปดนะครับตัวนี้นะครับห้าหกเจ็ดแปดนะครับในเลขเด่นเนาะนะครับเลขเด่นตัวนี้ได้ไปที่ห้า หกเจ็ดแปดเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะชนกันไปที่ตัวนี้นะครับห้า หก แล้วก็แปดนะครับ ห้า หกแล้วก็แปด จะมีเลขเด่นสามตัวนี้นะครับห้าหกแปดนะครับเนาะเด่นไปที่ห้าหกแปดนะครับห้า หกแล้วก็แปด นะครับสามตัวนะครับสามตัวนี้นะครับตัวที่ติดห้าหกแปดนะครับเนาะตัวที่ติดห้าหกแปดตัวที่ติดห้าหกแปดก็จะมีหนึ่งแปดนะครับเดี๋ยวเอามาร์กสีเนาะนะครับมีหนึ่งแปดนะครับ ติดแปดนะครับเนาะติดแปดนะครับก็จะมีแปดหนึ่งแปดนะครับ นะครับแล้วก็สามหกติดหกนะครับ สี่ห้าติดห้า ห้าสี่ก็ติดห้า สามหกติดหก นะครับแล้วก็แปดหนึ่งนี่ก็ติดแปด เก้าศูนย์ไม่ติดนะครับห้าหกไม่ติดนะครับเก้าศูนย์ไม่ติดนะครับเนาะนะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์ไม่ติดสองแปดติดแปดนะครับ สี่หกติดหกนะครับ ห้าห้าติดห้า สี่หกติดหกนะครับ แปดสองก็ติดแปดนะครับ ติดแปดนะครับเนาะนะครับต่อไปหลักสองนะครับเนาะแต้มสอง ศูนย์สองไม่มีศูนย์ไม่มีสองนะครับไม่ติดเนาะนะครับแต่สองศูนย์ สี่แปดนะครับติดแปดนะครับห้าเจ็ดติดห้า นะครับ หกหกติดหก เจ็ดห้าติดห้านะครับสี่แปดสี่ติดแปดนะครับเก้าสามไม่ติดนะครับเก้าสามไม่ติดเนาะนะครับแล้วก็หลักหกนะครับหลักหกก็จะมีหกนะครับ ศูนย์หกนะครับหนึ่งห้าติดห้านะครับสองสี่ไม่มีนะครับเนาะ ห้าหนึ่งก็จะติดห้านะครับห้าหนึ่งก็ติดห้า หกศูนย์ติดหกนะครับแปดแปดก็ติดแปดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเข้ากับสีได้เลขออกมาเป็นตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คู่นะครับเนาะอ่าเหลือยี่สิบเอ็ดคู่นะครับยี่สิบเอ็ดคู่ นะครับเนาะเหลือยี่สิบเอ็ดคู่นะครับตัวนี้ นะครับแล้วเหลือยี่สิบเอ็ดคู่นะครับเนาะนะครับถ้าเลขนะครับถ้าเราจะจับอีกเราจะไปดูสูตรที่สามและสี่นะครับเนาะสูตรที่สามและสี่สูตรที่สามและสี่ก็คือสูตรที่เดินดีมากก็คือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับหนึ่งศูนย์สี่ห้านี่นะครับเนาะสองหนึ่ง สองหนึ่งศูนย์เก้า สามสี่ห้าหกนะครับเนาะนี่การประมวลผลเนาะนะครับเดี๋ยวเราสิมาจับตัวกลางนะครับจับตัวกลางตัวนี้นะครับเพื่อว่าเสียหายมันได้เป็นตัวเด่นนะครับเพราะว่างวดนี้มันชนมาหลายหลายแต้มเนาะนะครับสองหนึ่งศูนย์เก้า สามสี่ห้าหกเอานะครับเดี๋ยวมาจับตัวนี้ก่อนนะครับเนาะนะครับสูตรที่สามและสี่นะครับ เป็นตัวนี้เนาะเอาตัวกลางนี้ตัวตัวกลางนี้นะครับตัวนี้ นะครับถ้าตัวนี้นะครับเนาะหนึ่งศูนย์สี่ห้ามันก็จะติดห้าตัวนี้นะครับติดห้านะครับ ติดห้าตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปที่ห้านะครับ ไปที่เลขห้าเนาะนะครับตัวเด่น นะครับถ้าติดห้าก็จะมีอยู่ นะครับตัวนี้ก็สิมีตัวนี้สี่ห้าห้าสี่เนาะ แล้วก็ ห้าห้า นะครับติดห้านะครับแล้วก็ห้าเจ็ด เจ็ดห้านะครับแล้วก็หนึ่งห้า ห้าหนึ่งนะครับซุปติดหานะครับเนาะนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเนาะตัวที่เราขีดสีไว้นี่นะครับเดี๋ยวแต้มสีก่อน ตัวที่ติดห้าเนาะนะครับ มาตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เอานะครับน้องออกมาเป็นแบบนี้นะครับได้ไปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าเจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่ชุดเนาะนะครับสำหรับเป็นเลขสองตัวนะครับในตัวนี้นะครับทั้งหมดสี่สิบคู่เพราะว่าไม่ได้สี่แต้มเด้นะครับ เอานะครับแก้ให้เพื่อนๆที่เรียบร้อยเอาเพราะว่ามันบวกผิดนะครับงวดนี้ชนมาหลายตัวชนมาทั้งสี่ตัวเลยนะครับเนาะนะครับ เอานะครับผมก็จะไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับ